เบิ่งกระเจี๊ยบพี่น้อง หน่วยนี้มันแก่แล้วบ่พี่น้อง เตี้ยๆหนึ่ง มีลูกแล้ว ตัวนี้ก็สิก็สิออกอีกก็ได้พี่น้อง นี่ ข้างบนอีกพี่น้อง กินกับแจ่วปลาแดก น้อยแต่เจ๋งอะพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่วแซ่บพี่น้องกระเจี๊ยบ ปลูกไว้ในกระถางกินง่ายๆพี่น้อง